สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มช้ำรักจับเมียแอบหาครูหนุ่มจากกรณีได้รับการร้องเรียนจากนายชานนท์อายุสามสิบปีชาวบ้านหมู่ที่สามตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ว่าตนได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของนางสาวชนทิชาภรรยาเนื่องจากตนได้แอบตามสืบไปจนพบว่าภรรยาของตนได้มีความสัมพันธ์กับนายทอในบ้านพักครูอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ห้ามกราคมหกสี่ซึ่งมีคลิปวิดีโอที่เขาเจอและพูดคุยกันแต่อีกฝ่ายไม่เปิดประตูให้เข้าไปด้านในเมื่อวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นายชานนท์ได้เล่าว่าหลังจากที่ตนได้ตามไปถึงบ้านพักครูหลังดังกล่าวเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตนได้พบกับรถกระบะของชายคนหนึ่งจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านพักครูหลังดังกล่าวและตนก็ได้พยายามเคาะประตูเพื่อเรียกให้ทั้งสองคนออกมาเคลียร์แต่ก็ไม่มีใครออกมาตนจึงได้ดักรอจนถึงเวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาสามสิบหกนาทีจนมีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านพักครูหลังดังกล่าวที่ภรรยาของตนพักอาศัยอยู่จากนั้นตนก็ได้พยายามซักถามแต่ชายคนดังกล่าวพยายามพูดบ่ายเบี่ยงจนกระทั่งมีปากเสียงกันจนชายคนดังกล่าวยอมรับว่าได้คบหากับภรรยาของตนมานานแล้วนายชานนท์กล่าวต่อว่าตนกับภรรยาคบหาอยู่กินกันมาประมาณเก้าปีแล้วซึ่งตนไม่เคยรู้มาก่อนว่าภรรยาของตนได้มีการคบหาหรือรู้จักกับผู้ชายคนดังกล่าวมาก่อนจนกระทั่งตนได้ไปเห็นในคืนนั้นจากกรณีดังกล่าวตนรู้สึกได้รับความเสียหายและเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงได้รวบรวมหลักฐานโดยมีคลิปวิดีโอในวันเกิดเหตุภาพถ่ายจำนวนห้าภาพทะเบียนสมรสแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับคนทั้งคู่และเรียกร้องไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อให้ดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงและเอาผิดทางวินัยกับภรรยานางรัตน์อายุหกสิบห้าปีแม่ของนายชานนท์เล่าว่าตนรักลูกสะใภ้คนนี้มากเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆของตนคนหนึ่งตอนที่ลูกสะใภ้มาบอกเลิกกับลูกชายตนก็ร้องไห้ตอนที่อยู่ด้วยกันตนก็คิดว่านิสัยดีดูแลแม่ดีทำกับข้าวทำงานบ้านทุกอย่างทำแบบนี้เป็นประจำตั้งแต่ที่อยู่กันมาเก้าปีที่ผ่านมาขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ